ทุกคน เห็นปูไหมกำลังไลฟ์อยู่ เหนื่อยเหลือเกินผมอะ ไหวไหมครับข้างล่าง
น่าจะแบบเห็นเพื่อนเห็นน้องเยอะ
ทุกคนผมเหนื่อยมากเลย มาขึ้นในเวลาร้อน ไม่รู้
อ๋อ สู้สู้สู้
ขึ้นมาถึงนี่
โอ้อันนี้ข้างล่าง
ปูระวังตรงนี้ดีๆระวังนะ
โอเคปูยังไม่ได้มา
อือหือ
ปูระวัง ระวัง
อืม
อย่าปูอย่าเขย่า เดี๋ยวรอก่อน
อ๋อไหวไหมฮะไอ้น้อย
ไหวครับปู
ย่าไหวไหมฮะ
มาครับ
ครับ อือหือนอนแผ่ละ
โอ้ยากจะรีบไปแต่เนาะ
โอ้โหดูวิวส
อ๋อิทำไมไม่ได้อะทีนี้เรา
ไรอย่าปู อ๋อปูปิดโทรศัพท์เลยมันค้าง ปิดเลย ต่อไปจะเป็น มาทุกคน ตามผมมา
เต็งดูเต็งดูสวยไหม
ดูวิวครับ วิวไล่สูงๆครับ
ให้มันมาดูวิวลูกสวยไหม
ผมก็เสียวๆนะครับตรงนี้มันคงเคงครับ ย่าเป็นไงบ้างข้างบน
สวยไหมครับสวยไหมสวยไหม
ทุกคนผมเสียวมาก ตรงนี้มันแคบมากเลยทุกคน
สวยไหมครับ
ดูบ้านเมืองที่ผมผ่านมาจากบึงกาฬนะ
อะไรก็
ทุกคนดูนะครับผมผ่านมาอันนี้คือวิวจาก ภูทอกตรงยังแค่ตีนมันนะครับเนี่ย
โอ้ดูหน้าผาหน้าผาลูกดูหน้าผา
อันนี้คือตีนผามันเฉยๆนะครับยังไม่ถึงยอด
โอ้ดูหน้าผา
เก็บมาได้ไงได้เจ๊
เดี๋ยว อันนี้คือตีนยอดมันเฉยๆแล้วผมจะพาขึ้นยอดไปให้ทุกคนดูแล้วครับ ผมก็ใส่แว่นตาใส่หูฟังฟังเพลงครับ ให้มัน
ไม่ดูกี่คนแล้วเนี่ย
นี่ครับนี่คือวัดนะทุกคนดูเห็นน้ำพุไหมครับทุกคน ทุกคนผม
ไฟ
ทุกคนหินแบบ ทุกคน
นี่
นี่ทุกคนดู นี่เป็น
สวยมากเลย
ใช่
โอ้ปู่ยังไม่ได้มาแล้วเนี่ยหน่อยตรงนี้น่ะ
ก็ใช่ไง
โอ้สวยสวย
อันนี้ไลฟ์อยู่ไหมครับเนี่ย
อะไรอยู่
ผมกำลัง ถ่ายคลิปอยู่ ทุกคนดูน้ำพุ ไว้ นี่ครับทุกคน
นอลาลี่
ผมถ่าย คนดูของสองคนก็ผมก็ยังสู้ไหว
ก็สวยไหม
ทุกคนเราครูครับทุกคนครับนี่คือต้นหนามนะต้นหนามแบบไม่คม อันนี้คือทางที่ว่าโหดสัสๆนะ ให้ทำงานไว้ทั้งที
ก็ยังค้นห้อยตกเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเลย
อย่ามา ในใจไม่ดี
โอ้เสียวขนลุกไปไปไป
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ดูดิแต่น้อยกลัวเหรอ <laughs> น้อย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
โอ้หนูยังสั่นยกเยกอยู่เลย
อย่า
เอาไปทีละคนไปทีละคน
แล้วตรงนี้ปู่ไม่ได้มานะ
พูดทุกคนพูดขวาใจหมดเลย
เดี๋ยวเปิดมันหยันนะ
ปู่ไปเจอรังแตนตรงข้างบนน่ะ โอ้คุ้มค่าไหม
ดูผมกลัวก็จริงแต่ผมใจสู้อย่ามองข้างล่างนะครับ
เอาลงไปเนี่ยอย่าเหยียบไม้เดียวกันเพราะมันน้ำหนักคนละ เอาต้องเหยียบมันเหยียบคือมันแบบนี้นะเวลาก้าวขาเนี่ย ก้าวแบบนี้อย่าเหยียบไม้ตรงๆเข้าใจไหมไม่มันมีคืออยู่นะ เหยียบแบบนี้
ไหนเหยียบยังไง
ที่มันมีไม้ขวางนะ
แบบนี้เหรอ
นี่คว่ำมาเนี่ยนี่จะคว่ำเหมือนย่าเนี่ย อย่ามาเหยียบตรงกลางที่มันไม่มีไม้
โอ้
นี่ไลฟ์สดได้เก็บตรงนั้นไปไหม
เหยียบแบบนี้นะ
คนทุกคนทุกคน
ไม่มา ทำหรอก
ผมนะครับปิดท้ายผม อันนี้ไหวไหมครับผม
ไม่
ถ่ายรูปอยู่ไหมครับ
ใครไหวนะฮะใครไม่ไหวบอกผมนะเดี๋ยวผมปั๊มอกให้
ไปค่ะ
น้อยนะไหวเปล่า
ไม่ไป
ไหว
มันเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งนะ
พี่กลัวนะน้อยนะ
ตอนนั้นเขาไม่ให้ไปอย่าไปขึ้นข้างบน
ทางนี้ผุหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันถูกมันแล้วมันไม่ไปไปแล้วก็ถอยขึ้นมา
อ่ะ
ไป
เหมือนเดิม
ไปไม่ได้เพราะว่าทางพังนะฮะทุกคน
ไม่มันมีอีกชั้นหนึ่งต่อไปเราขึ้นไปชั้น 4นะเนี่ยแสดงว่าชั้นนั้นเขาทำเราก็ไม่ได้มาบูรณะ
ทุกคน ดูทางพังครับทุกคน ทุกคนดูครับสะพานหักครับทุกคน สะพานหักใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ สะพานมาหักอะไรวันนี้ น่าจะหักนานเลยแต่เขายังไม่มาบูรณะ
ระวังโทรศัพท์ตกเด้อแต่ละคนไม่เคยมันติดคือไง
ขึ้นมาทีไรเสียวทุกที เนี่ยปู่ที่เสียวอยู่นู่น
ตรงไหนนะอีกสักชั้นเนี่ยก็ปู่ก็จะปิดไลฟ์
ปิดลงไลท์ลงไลท์
เพื่อจะได้มาเที่ยวด้วยกัน ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ผมก็
ครั้งที่แล้วเราเข้าทางโน้น
มันยังไม่ชันมันยังไม่
เอารอมีเสียวก็ดีกว่า
โอ้ย ผมไม่ไหว
บึงกาฬ
ผมขอปิดกล้องเลยผมไม่ไหวแล้ว
บึงน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์
ผมใจไม่ถึงแล้ว ผมขึ้นไปผมจะไป
น้ำดำบึงกาฬหนองดำ
พักละผมไม่ไหวแล้วผมกลัว
ไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปครับทุกคน
ไปไม่จอด
ผมก็ โอเค ทุกคน
อยู่ลังกาเนี่ยมาเอ้า
สวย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 
มาฝั่งนี้จะทำอะไร
โอ้โหสวยสวยสวย
อย่าตอดนะเดินเดินเดิน
โอ้ย ดูเด็ก <laughs> เด็กอ้วนสิ
มานี่ ดูข้างหลังหมดนะไม่ได้ถ่ายครับน้องที่
เอ้าได้มาด้วยกันเหรอ
เดินมาเจอกัน
สวยสวยสวย
ไม่นี่ไงภูเขาข้างหลังเป็นดอย
มาดูวิวสิ
โอ้ย
โอ้โห
ตรงนู้น
โอ้ยผมมองได้แล้วถ้าตรงนั้นมันมองไม่ไหว
มาลูก เดินนะ
ดูวิวดิดูวิวสิ
อันนี้วิวอันนี้เขาเรียกว่าวิวลังกาสัน
ดูแล้ว
วิวลังกาสวยไหม360 องศา
นะครับโอ้โห
วิวพันล้านค่ะวิวพันล้าน
นี่ชั้นสาม อีกชั้นหนึ่ง
โอ้เสียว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 
โน่นข้างบนเห็นไหม ชั้นนี้ปู่ยังไม่ได้มานะเนี่ย
โอ้สวยมากสวยมาก
ข้าวไว้เลย
โอ้ โหย่าเสียวไหม
บอธรรมดา
<laughs> สุดยอด
แต่ว่าสวยมาก
อือหือ
หลวงปู่ยืนอยู่สาธุ
สวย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  สาธุครับ
สาธุสาธุลูกหลาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้ยหลวงปู่แล้วคือสิมาอยู่
อือหือ มองวิวหน่อยดิ <laughs> เอาทางไปทำพญานาค
ชั้น6ตรงไป ถ้าเลี้ยวซ้ายไปถ้ำพญานาค
โอ้โห โอ้ระวังย่าย่าย่า
ก้าวขาบ่ขาม
ไหวหรือเปล่า
ไหว
ไม้ฝั่งขวาโคตรโยกเลย
โอ้ดูวิวสิน้อย
ไปละไอ้นั่นไปละ
อย่าประมาทนะลูกอย่าประเผลอนะ สุดยอดนี่แหละที่มาตอนนั้นน่ะเรามาชั้นนี้แหละ
บัว
เราไม่ได้มาชั้นสี่
บัว
สวยสวยสวย
อะไร
ครับ
อ๋อตรงนั้น
โอ้โห
อ๋อตรงนั้นมันแค่ยื่นออกไปถูกไหมอ่ะมันไม่ได้มีอะไรถูกไหมตรงนั้นอ่ะ
ดูชันสุดๆโอ้โหชันสุด
ยาพิษยาพิษ
ๆโอ้โห
ชั้นนี้เราจะมา
ยาพิษ
อย่าไปเหยียบมั่วนะไอ้ดอยเหยียบ ไปของแท้
ไปค่อยๆ
ของแท้ทีนี้ของแท้ เหยียบพยายามเหยียบตรงขือแล้วลูก ก้าวยาวๆอย่าไปดิ้นมากไว้ดิ
เอ้ยถ้าตรงถ้ามอง โอเค
ไปอย่างช้าๆก้าวอย่างมั่นคง
ไหวไหมหลานไหวไหมหลาน
ด้านข้างนี่พยายามอย่ามองตรงที่เราจะไปข้างหน้าก่อนแล้วเราด้านข้างเรามองประมาณเวลา
อย่าไปค้ำพยายามอย่าไปค้ำไม้
อย่าไป
ถึงตรงนี้
ทำไม
จะมาทีแรกเลย
โหของแท้ป่ะ
เสียว
ของแท้ครับ
ดีแล้วห้องมาเนี่ยแม่
ไปใกล้กันไม่ได้ต่างคนต่าง ให้ห่างกันประมาณ
อื
เพราะว่ามันยากมันพัง
ม
เห็นดอยหันหน้ามา อันใดมา
สุดยอดสุด
ภู
ดึงดึง
ยอด
ทอกภูทอกภูทอกบึงกาฬ
ดึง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  อันใดลุกขึ้น
ครั้งที่สอง
360 องศา
ชั้นสูงสุดชั้นเจ
ชั้นเจ็ด็ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดของ
ด
อืม
ภูทอกบึงกาฬ